เอ่อ ถ้าว่าไปสร้างไอ้ประชาคมนะครับ การทำประชาคมผมเห็นหลายที่ละ มีแต่คนใหญ่แล้วนะครับ ละอ่อนนี่มีหน้าที่อย่างเดียวครับ ไปเซ็นชื่อให้มันครบ ละอ่อนบ่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะออก ออกความคิดเห็นเลยนะครับ แล้วเราคิดว่า คนเฒ่าคนแก่บ้านเรามีผญาปัญญานัก ใช่ครับ ถูกต้องเลย แต่ว่าบางครั้งความคิดเห็นของละอ่อนเยาวชนเนี่ย เป็นสิ่งที่เปลี่ยน เปลี่ยนความคิดคนเฒ่าได้นะครับ เปลี่ยนบ้านเมืองได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าเราจะต้องให้ละอ่อนมีส่วนร่วม เป็นส่วนต้นต้นตัว
อืมไม่
เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่อยู่บ่เหมือนครับ
ครับ หมายถึงว่าในส่วนของอาจารย์เก่งก็คิดว่าการ การจะระดมความคิดเห็นอย่างสักอย่างเนี่ยมันควรจะหลากหลายทุก
ใช่ครับใช่
เอ่อทุก
บ่ใช่ว่าเอากลุ่ม เอากะหมู่กูอี้น่ะ
ครับ ก็ ก็ในส่วนของ
นะครับ
ของท่านที่เสนอแนวคิดมาเปิ้นก็คิดอย่างท่านนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังบ่มีเวทีที่จะเปิดให้กว้าง
ครับผม
อย่างอาจารย์ประดิษฐ์ก็อู้ถึงว่าควรจะเปิดให้มันหลากหลาย ดังแนวคิดของอาจารย์เก่งก็
แต่ว่า
ก็ท่านก็บอกว่าเออ เยาวชนน่ะเด็กน่ะอ่อนเนี่ยที่จะอยู่ไปเมินๆกว่าเรานี่ก็น่าจะเป็นแนวคิดหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็คือเราต้องใช้คำว่าเสียดายครับเนาะสำหรับผู้ว่านะครับ วันนั้นผมได้อู้ไปกำแล้วเราเสียดายมากสำหรับผู้ว่าของน่านแต่ละคนเนี่ย
อืม ครับ
อยู่ได้แค่ปีสองปีครับ ไปพ้อผู้ว่าสมศักดิ์ครับ ไปอยู่ศรีสะเกษ เปิ้น
ตอนนี้ก็ได้ย้ายแหมแล้วนี่ครับ
ทำศรีสะเกษ
หลังสุดนี่รู้สึกจะไปอยู่ไหนหมู่นี่ก่อนผมหันอยู่ กาฬสินธุ์หรือหยังนี่ครับ
เอ่อ เปิ้นไปอยู่ศรีสะเกษครับ ดังมาก
เออ
ก่อน ก่อนผู้ว่า เอ่อ วีรวิทย์ของเราเนาะ
ครับ
นะครับ ดังมากมาก เนี่ยให้ศรีสะเกษดังมากมากครับ ศรีสะเกษก็ย้ายเหมือนกัน
อืม นั่นถูกต้อง นะฮะ
นะครับ ย้ายเหมือนกัน แต่ แต่ผม ผมพอทีนี้ว่าคือ มันทำไมจะต้องย้าย เอ่อ ในลักษณะของเป็นปัญหาการเมืองนะครับ บ่ใช่พรรคพวกเด็กกู กูเอาเข้าเนาะ ดึงเข้าดึงออกได้ แต่บ่ได้คิดถึงว่าหัวใจของพี่น้องประชาชน ที่เปิ้นกำลังจะพัฒนาบ้านเมือง เปิ้นยังบ่พอถึงว่า ผลงานที่เปิ้นสร้างนั่นน่ะ เป็นจั่งใดพ้อง สุพรรณนะครับ สุพรรณบ่ย้ายครับ สุพรรณต่อรอบสองแล้วนะครับ
อืม
ต่อแหมหนึ่งปีครับ แต่ว่าสุพรรณบุรี
ครับ
นะครับ ไปอ่านใน Facebook เลยครับ หนังสือพิมพ์บางฉบับบ่ลง เอ่อ ทีวีบ่เสนอครับ ใน Facebook มีครับ โลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันจะชัดเจนมากเลยว่า จังหวัดไหนย้ายพ้อง จังหวัดไหนบ่ย้ายพ้อง บ่ย้ายเพราะอิหยัง
อืม
นะครับ พี่น้องที่ติดตามฟังข่าวเนี่ย ฟังเหตุการณ์นะครับ ช่วยดูกันหลายหลายด้านนะครับ ติดตามข่าวอย่างแท้จริง เราจะรู้ถึงปัญหาว่าย้ายเพราะอิหยังนะครับ
ครับผมครับ
อย่างบัดนี้ครับ คือเพียงแค่ด้านเดียวนะครับเนาะ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอฝากอีกด้วยนะครับเรื่องของการทำประชาคมให้ผมหันตัวครับผม ปีภาวัฒน์ครับ
ครับครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณจะนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับก่อนที่จะมีสายสายอื่นสายอื่นเข้ามาผมฝากข่าวเดี๋ยวมันจะมาได้ประชาสัมพันธ์ท่านครับวันทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านโดยการนำของท่านนายกนรินทร์เหล่าอริยะ จะทำโครงการเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ เฉลิมพระเกียรติแปดสิบสี่พรรษารวมใจกันปั่นเพื่อพ่ออันนี้ท่านนายกนรินทร์ฝาก ช่วยประชาสัมพันธ์เพราะระยะเวลาในการจัดกิจกรรมเนี่ยมันวันที่ยี่สิบหกที่จะถึงนี้แล้วครับ โครงการนี้เป็นโครงการต่อเนื่องมาจาก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งก็ถือว่าได้การตอบรับจากพี่น้องประชาชนในจังหวัดน่านอย่างล้นหลามนะครับโดยเฉพาะปีห้าสี่เนี่ย กำหนดเส้นทางการจัดกิจกรรมในเรื่อง ที่จะทำนี่ก็คือที่อำเภอตาวังผาท่านนายกนรินทร์ได้อู้ถึงปีนี้เนี่ยเป็นปีเดียวเลยนะครับโครงการร่วมใจกันปั่นเพื่อพ่อแอลพอโครงร่วมใจกันปั่นเพื่อพ่อแอลพอตาวังผาร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมน้อมถวายองค์ภูมินทร์วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ระยะทางทั้งหมดเนี่ยสิบสองกิโล แล้วก็ยี่สิบเอ็ดกิโล ปล่อยตัวณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอตาวังผา เพราะฉะนั้นท่านใดตีคิดว่าวันที่ยี่สิบหกเนี่ยจะเข้าร่วมกิจกรรมโดยเฉพาะพี่น้องอำเภอตาวังผาอำเภอ อำเภอ ปัวอำเภอเจียงกลางนะครับแล้วก็อำเภอเมืองเขาเนี่ย จักรยานที่อยู่ปืนบ้านเอามาจัดการได้แล้วนะครับเอามาพอโซ่พอมาหยอดน้ำมันมาอย่างเงี้ยเพราะในงานนี้เนี่ยมีรางวัลแจกขนาดนักพี่น้องเฮ้ยเพราะฉะนั้นครับท่านใดที่ อยากจะไปหันบรรยากาศโดยเฉพาะพี่น้องอำเภอเมืองเขาเนี่ยจะขึ้นไปร่วมเนี่ยวันที่ยี่สิบหก นะฮะวันที่ยี่สิบหกที่จะถึงนี้ ก็ไปร่วมกิจกรรม เป็นแหมเพราะว่าปีนี้มีตีเดียวนะครับเฉพาะที่อำเภอตาวังผาแต่อันต้องขอบคุณท่านนายกนะครับที่ยังทำกิจกรรมดีๆเอาไว้ให้กับพี่น้องได้ร่วม ถวาย เถิด ไทยองค์ราชันนะครับโครงการเฉลิมพระเกียรติแปดสิบสี่พรรษารวมใจกันปั่นเพื่อพ่อ ปีนี้ที่อำเภอตาวังผานะครับอันนี้ผมฝากประชาสัมพันธ์และเนี่ยท่านนายกนรินทร์นะครับถ้าหากว่าท่าน มีข่าวที่อยากจะร่วมประชาสัมพันธ์ตัว ท่านก็โทรเข้าร่วมรายการผมจึงเพราะว่านี่เบิดแน่ใจว่ากิจกรรมของท่านตั้งแต่เจ้าพดคำเนี่ย ไปตั้งแต่พองบ่คือแล้วปะที่งานแต่งงานที่โรงแรมเทวราชท่านกำหนึ่งนะครับก็บ่ได้ตักกัน นะฮะท่านนายกฝากข่าวเรื่อง การประชาสัมพันธ์งานโครงไโครงรวมใจกันปั่นเพื่อพ่อนะฮะ หลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของ สามจี นี่ สามจี คือเรื่องของเอ่อ โอ้ยสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับนะครับ อ๋ออันนี้อันนี้ ท่าน อ่านี่ก็ได้ขออนุญาตกำนะครับพอดีท่านมาร่วม ในรายการต้นโครงการร่วมใจกันปั่นเพื่อพ่อ อ่าเริ่มตั้งแต่หกโมงสามสิบอ่านะครับหกโมงเจ้านี่ครับหกโมงเจ้าหกโมงสามสิบนาที อ่าผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนี่กับพบปะกันที่ อ่า หน้า ว่าการอำเภอตาวังผานะครับงานนี้ในท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จะเป็นผู้ที่จะกล่าวรายงานในกิจกรรมในวันนั้นเขาได้เตือนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับไปเป็นประธานพิธีในการเปิด นะครับหกโมงกึ่งพี่น้องเหยเพราะฉะนั้นตีห้าเนี่ยท่านต้องไปแล้วเนอะ คนนี่คนปีนี้ตีเดียวตัวนะครับคนนี่ยังนักกันแล้วกันนะครับปีก่อนผมขึ้นไปแถวอำเภอปัวตัวไปร่วมกิจกรรมนะครับปีปีแล้วแล้วก็ครับเนาะ ปีนี้เนี่ย มี ของรางวัลเนี่ยที่จะแจกก็คือไฟไฟกระพริบนั่นนะที่เอาติดใต้รถใจดีเต้าเดียวขอบคุณท่านนายกเนอะปีแล้วผมก็นึกว่ามันจะมาใส่ได้สักสองสามเดือนนักแซบหูที่ได้ใจได้จัดดีครับ ใจได้จัดดีปีนี้นะฮะเป็นอ่าไฟกระพริบเดี๋ยวขออนุญาตสักคำหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมพอดีผมจะได้ให้ท่านตัวแทนเปิดได้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็มาอู้สักคำหนึ่งก่อนแต่ว่าก่อนที่จะจัดสถานที่นี่เอาอีกครับ อ่าหนาวนี่อยากมีคู่ คือฟังเพลงนี่สักเพลงก่อน
พอเริ่มเหมันก็พลันหนาวลมโชยพัดโบกเตือนโทษใครจะเหมือนเมื่อเราบางโนเป็นโท ใจเปลี่ยวสู่ตอนฝูงไฟมุ่งไปสู่นาป่าเขียวทนฝืนใจเปลี่ยวเหลียวมองหาคู่อดสู่ใจจริงสุดจะปวดร้าวเมื่อร้อนหนาวบอยโชยพัดผ่านมา อกหนุ่มภาวะถึงยามหนาวที่ได้ใจ นิ่ง กอดอกยกกายท้อใจเพราะมันหนาวจริงต้องใช้ไฟผิงแก้หนาวใคร กลุ่มอกหนุ่มท้องนา อยากมีคู่แต่ก็ดูไม่เห็นโอ้แม่เนื้อเย็นเห็นใจแล้วโปรดเมตตา ช่วยเป็นเจ้าสาวให้ทีเถิดนะร่อนจ้า อยากให้ไอ้หนุ่มท้องนาหนาวกายาอยู่เลยแจ่ม จานโทหนุ่มชาวนาต้องกินน้ำตาเมื่อยามหน้าหนาวสุดจะปวดร้าวถึงยามหน้าหนาวที่ไรใจสั่นสู้ทนไทยหน้า อุราระทมทุกวันแม้ใครเป็นฉันไม่ช้าสักวันคงหนาวตาย อยากมีคู่แต่ก็ดูไม่เห็นโอ้แม่เนื้อเย็นเห็นใจแล้วโปรดเมตตา ช่วยเป็นเจ้าสาวให้ทีเถิดนะอ่อนจ้า อย่าให้ไอ้หนุ่มท้องนาหนาวกายาอยู่เลยแจ่มจานโธ่หนุ่มชาวนาต้องกินน้ำตาเมื่อยามหน้าหนาวสุดจะปวดร้าวถึงยามหน้าหนาวที่ไรใจสั่นสู้ทนไทยหน้า อุราระทมทุกวันแม้ใครเป็นฉันไม่ช้าสักวันคงหนาวตาย
ครับก็ เป็นข่าวที่ฝากจากท่านผอ.กองการศึกษาของของอบจ.นะครับ ในรายการที่จะ โครงการร่วมใจกันปั้นเพื่อพ่อเนี่ยจะมี ของรางวัลเนอะพี่น้องเฮ้ย นะครับมีเสื้อมีเสื้อของอบจ.นี่สองร้อยห้าสิบสองตัวแบ่งเป็น รุ่นละแปดสิบสี่ตัวนะครับมีจักรยานแจกฮือแหมสิบห้ากันรุ่นละห้ากันแต่แต่ เพิ่นแบ่งเป็นเป็นรุ่นด้วยนะครับรุ่นอายุบ่เกินสิบแปดปี รุ่นนาออนแล้วก็อายุห้าสิบหกปีขึ้นไปอายุห้าสิบปีขึ้นไปก็มีนะครับอันนี้แบ่งเป็นรุ่นเป็นรุ่นเฉพาะ เอ่อ เฉพาะรุ่นของแต่ละ คนที่เข้าไปสมัครเนี่ยจะมีรางวัลแจกด้วยนะครับแล้วก็แต่ว่าไฟกระพริบนี่แจกทุกกันพี่น้องเหยนะครับท่านใดที่เข้าเส้นไปก็จะแจกให้หมด อันนี้ของท่านผอ.กองการศึกษาฝากให้ผมมาตะกี้นะครับวิ่งขึ้นมาตะกี้ก็เลยเปิดเพลงสลับซับเปลี่ยนแล้วก็น้องเบาที่อยู่ กาดราชพัสดุโทรมาตะกี้ พี่ภาวัตผมฝากประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะมีอาจารย์โทนนี่เป็นอาจารย์อยู่ ศึกษาสงเคราะห์ของเวียงสาก็ครับ โครงการรวมพลคนขุนเขาวันที่สิบเจ็ดธันวาคมห้าสี่ เพื่อจัดกิจกรรมตีโรงเรียนริม ฝั่งว่าวิทยาตำบลห้วยสอนครับอำเภอเวียงสา นี่ก็จะมี ดนตรีเพื่อชีวิตมาจากทั่วประเทศนะครับมีนัก ที่นักกิจกรรมที่เป็นรวมรุ่นกันอันนี้ก็ผมฝากประชาสัมพันธ์สำหรับรายละเอียดมีเวลาอยู่เนอะน้องบ่าวนะครับที่ฝากโทรเข้ามานี่กี่ขับรถไปต่างจังหวัดกะ นะครับเอารายละเอียดมาให้จิมกันแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่ามันมีกิจกรรมอะไรอย่างที่ดีๆก็ในกิจกรรมวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่จะถึงนี้ อันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้จิมนะครับเอาให้ประกาศให้ละนะฮะขับรถก็ระมัดระวังด้วยนะครับช่วงนี้ถ้าต่างอำเภอต่างอำเภอก็ยังมีหมอกมีอย่างลงหนักอยู่ โครงการโครงการ สามจี ตะกี้อู้ข้างไว้น้อยหนึ่งนะครับหลายท่านก็โทรเข้ามาสอบถามเรื่องของ สามจี เนี่ยมันเป็นของ True Move เนี่ยพี่น้องครับของบริษัทมันมีหลายบริษัทที่เปิดรับ รับเรื่องของเอ่อ คือการบริการเนี่ยตอนนี้ที่ สามจี นี่ที่เปิดเปิดบอกว่าของรับได้ทุกอำเภอ ซึ่ง คนน่านเฮรับเทคโนโลยีใหม่เป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทย สามจี ครบทุกอำเภอ อ่าเพราะว่า ในส่วนที่เขาได้รับการบอกกล่าวก็คือเสียแจ็คเนี่ยนะครับแล้วก็คุณประทุมจินเสนเนี่ยบอกว่าทันตีใจระบบของ สามจี เอ่อใจระบบมือถือของ True Move เนี่ยตอนนี้ก็คือคำว่า สามจี เนี่ยหลายท่านก็คงจะเคยได้ยินมาแล้วครับได้ยินมาเมินละ เรื่องของการเอ่อสื่อตั้งมือถือตีใจได้ทั่วครอบคลุมนะครับเรื่องของ เอ่อความเร็วเรื่องของความสะดวกสบายเพราะมันจะใจได้ทั่วทุกพื้นที่อันนี้ก็ท่านใดที่สนใจอยากจะได้รายละเอียดติดต่อสอบถามได้นะครับเนอะที่ บริษัทเปิ่นจะตั้งอยู่แถว แถว ตำรวจการท่องเที่ยวที่ปุ่นนะครับที่กาดบนปุ่นนะ นะฮะอันนี้ก็ท่านใดที่อยากจะเข้าไปได้รายละเอียดก็ไปติดต่อสอบถามพอนะฮะ อ่ะครับอันนี้ก็เป็นข่าว